เอ้ย เออเย่ครบแล้ว
เอออ้าวขนอะไรกันเข้ามาล่ะนั่นน่ะ
แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อครับ แม่เขาสั่งมาบริจาคให้กับคนที่ลำบากในช่วงที่โรคโควิดระบาดนะครับ
พอดีว่าเพื่อนเป็นเจ้าของโรงงานที่ทำนะคะ ก็เลยขายให้ในราคาทุนค่ะ
ดีจังเลยนะช่วงโควิดนี่ได้เห็นคนไทยช่วยเหลือกันทุกฝ่ายเลยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระมหากรุณาธิคุณจากในหลวงที่พระราชทานเครื่องช่วยหายใจให้โรงพยาบาลและพระราชทานรถตรวจโรคติดเชื้อชีวนิรภัยซึ่งเป็นเครื่องมือที่ทันสมัยและทันต่อสถานการณ์มากเลยนะ
แต่จริงๆ แล้วในหลวงท่านก็ทรงส่งเสริมการสาธารณสุขของบ้านเมืองเรามานานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ตั้งแต่สมัยที่ยังไม่ขึ้นครองราชย์ ท่านก็พระราชทานการก่อตั้งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชไปทั่วประเทศเลยนะ อ้าว แล้วแอลกอฮอล์เนี่ยจะบริจาคที่ไหนบ้างล่ะเนี่ย
นี่ ไปดูกันไหม
อืม
ทางรถไฟสายเหนือ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
ว้าว รถไฟ ไปไหนเนี่ย
ไก่ย่างไหมครับ ไก่ย่าง ไก่ย่างไหมครับ ร้อนๆเลย
พอดีเพิ่งกินอิ่มเลยครับลุง
อ๋อ แล้วนี่จะไปเที่ยวไหนกันเหรอครับเนี่ย
ไม่ได้ไปเที่ยวหรอกครับเพราะผมเพิ่งเรียนหมอจบกำลังจะไปใช้ทุนที่โรงพยาบาลนะครับ
โอ้ คุณหมอ แล้วจะไปอยู่ที่ไหนกันครับเนี่ย
ไปโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนะครับ เป็นโรงพยาบาลที่เกิดขึ้นด้วยน้ำใจคนไทยซึ่งหวังดีต่อบ้านเมือง
อืม
และจงรักภักดีต่อสมเด็จพระบรม พระองค์ทรงห่วงใยประชาชนที่ยากลำบากในท้องที่กันดารครับ
โฮ้ยเดี๋ยวก่อน โรงพยาบาลนั้นที่พิจิตรบ้านลุงก็มีนะ
จริงเหรอครับ ผมเนี่ยกำลังจะไปประจำที่พิจิตรครับ ส่วนคนนี้ไปที่พิษณุโลก
ผมไปที่แพร่ครับ
โฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว โรงพยาบาลนี้มีสามที่เลยเหรอ
ไม่ใช่แค่สามครับ มี ยี่สิบเอ็ด ที่ทั่วเมืองไทยเลยครับ
โอ้โห ทีนี้คนไกลปืนเที่ยงอย่างลุงจะได้มีโรงพยาบาลดีๆกับเขาสักที บุญหัวแท้ๆเลย
นอกจากจะได้ช่วยคนที่อยู่ห่างไกลแล้ว ช่วงนี้มีเจ้าหน้าที่ผู้บาดเจ็บจากการปะทะกับกลุ่มผู้ก่อการร้าย เราก็จะได้ดูแลพวกเขาด้วยครับ
โอ้โหดีดีดีลุงเอาใจช่วยแล้วกันนะ แต่เดี๋ยว เอาแค่ใจช่วยมันไม่พอ เอาไก่ช่วยด้วยแล้วกัน เอาเอาไก่ไปกินกันพ่อหมอ เอาไปหมดนี่เลย
อุ๊ยไม่เป็นไรครับลุง
โอ้ยไม่เป็นไรครับลุง
เฮ้ย ไปอีกไกลเดี๋ยวก็หิว เอาไปเอาไป ถือว่าลุงช่วยด้วยอีกแรงหนึ่งเถอะนานะ เร็ว
อ่ะได้ครับได้ครับขอบคุณมากๆนะครับ
อืม อ่ะ คุณหมอ อ่ะ <laughs> เป็นยังไงอร่อยไหม
ไม่ใช่แค่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนะแต่ในหลวงมีโครงการที่ส่งเสริมการสาธารณสุขให้เข้าถึงคนไทยมาตลอดอย่างการจัดตั้งโครงการราชทัณฑ์ปันสุขเพื่อให้ผู้ต้องขังได้รับสุขอนามัยที่ได้มาตรฐานพร้อมกลับมาเป็นคนดีของสังคมเราอีกครั้งโดยมีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาทรงเป็นองค์ประธานโครงการหรืออย่างเงินที่ประชาชนบริจาคมาคราวงานพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า ท่านก็พระราชทานให้ซื้อเครื่องมือแพทย์สำหรับโรงพยาบาลทั้งหมดเลยนะ
หืมดีจังเลยนะครับ
อืม <laughs>
วันนี้ได้รู้ว่าในหลวงทรงส่งเสริมการสาธารณสุขไทยมาโดยตลอด ตั้งแต่ยังไม่ขึ้นครองราชย์ก็มีโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชซึ่งก่อตั้งขึ้นได้ด้วยพระบารมี และยังทรงช่วยเหลือประชาชนในด้านนี้ตลอดมา ลบหน่อยนักซิ่งกำลังมา
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเฮ้ยเฮ้ย
โอ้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 
เอา
ผมไม่เป็นไรครับแต่มีคนล้มตรงนั้นครับปู่
อันนี้เฮ้ยเออ มีใครปั๊มหัวใจเป็นไหมครับอืม
พี่ไปเรียนปั๊มหัวใจจากที่ไหนมาเหรอคะ
จากโครงการจิตอาสาพระราชทานมานะ
จิตอาสาพระราชทานเขาทำอะไรกันบ้างนะหนู